รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ก่อนเบิ่งก็ต้องนี่ฮะหม้อหุงข้าวต้มน้ำซะก่อนนะครับ เอ่อ เครื่องปรุง อ่าเบิ่งเครื่องปรุงก็สิมีกระเทียม หัวหอมนะครับ เฮ็ดบุบๆจักหน่อยนะ ส่วนเครื่องหอมก็จะมีหัวหอม เอ่อผักชีฝรั่ง นะครับแล้วก็มีสิใส่เห็ดนำครับเห็ดหอม อ่าส่วนอีกเครื่องต้มยำก็สิมีข่ามีใบบักกูดมีบักเขือเทศ อ่า ปลากับอ่ามื้อนี้สิต้ม สิต้มยำปลานิลตัวเดียวนะครับก็ไปล้างอย่างดีล้างเกลือ อ่าล้างกลิ่นคาวดับกลิ่นคาวเอาเกลือเอาเหงือกออกอย่างดีครับ นี่ครับ แล้วก็สิมีเครื่องแกงก็สิมี พริกขี้หนูโขลก ครับ กับ พริกขั่ว อ่าพริกขี้หนูกับพริกขั่ว นี่ใส่เครื่องแกงนะครับ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูต้มยำนะครับ ดูเบิ่งนะครับเบิ่งรสชาติมันสิเป็นใดนะสิแซ่บบ่แซ่บ ก็มีส่วนผสมทำนี้แหละครับ บักนาวสิใส่ตอนสุดท้าย เอ่อเพิ่มความเปรี้ยวให้ บักนาวตอนสุดท้าย นะครับอันนี้คือเครื่องสำหรับต้มยำปลานิลนะครับมื้อนี้ อ่าส่วนปลาขาวอ่าปลาสูตรสิ บั้งๆไว้สิทอดนะครับสิทอดกรอบเพราะว่าก้างมันหลายครับก้างมันหลายสิมาเฮาสิมาทอดกรอบ มื้อนี้เฮ็ดต้มยำปลานิลนะฮะ เฮ็ดเบิ่งปลาสดๆเนื้อหวานๆครับเพราะมันเป็นปลาธรรมชาติจากบ่อ บ่อที่ว่าน้ำท่วมแล้วมันมาลงมันมาอยู่หั่นนะครับพอไปใส่มาใส่ก็ ลงแหนะครับ อ่าลองเบิ่งนะครับว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดนะครับลองติดตามนะครับต่อไปว่าเป็นจั่งใดนะครับผม อ่าหลังจาก ลงหอมน้ำเดือดๆลงจักหน่อยก็ ปลานิลลงครับ มาเนื้อปลานิลลง ปลานิลสุกง่ายครับสักคอยนะ แต่ว่าต้องคนนะครับถ้าคนมันสิมีกลิ่นคาว ปล่อยต้มไปเรื่อยๆครับบ่ต้องคนนะครับ พอปลานิลลงแล้วก็สิเห็ดตามนะครับแล้วก็จั่งสิเอาเครื่องลงนะครับพี่น้องง่ายๆต้มแบบ ต้มเองกินเองแบบบ้านๆบ้านเฮาเนี่ยครับใส่เครื่องตามธรรมดาธรรมชาติเนี่ยครับผม อ่าเดี๋ยวรอ ให้น้ำเดือด จักหน่อยให้มันสุกจักหน่อยก็สิเอาเห็ดลง จากนั้นก็ปรุงด้วยเพราะเห็ดก็สุกง่ายอยู่แล้วปลานิลสุกง่ายครับบ่เกินจักกี่นาทีก็สุกแล้ว จากนั้นก็ลงเห็ดลงเห็ดก็ลงเครื่องลงหยังไปนะครับพี่น้อง ครับ หลังจากต้มปลานิล เริ่มเดือดเริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวสิเอา เห็ดลงนะครับเห็ดลง ลงไปเลย นะครับ ปลานิลสุกแล้วครับเอาเห็ดลง ก็คราวเดียวละเห็ดเห็ดก็ถือว่า คราวเดียวก็สุกนะครับ เนี่ยฟดบกเลยแต่ว่าคันเป็นไอ้บ่ได้ใช้หม้อหุงข้าวมันก็คราวเดียวเนาะ ใช้แก๊สใช้หยังมันสิฟดบกๆอันนี้พอใช้หม้อหุงข้าวก็ต้องท่าแหน่จักหน่อย นะครับ นั่นก็เอาเครื่อง เครื่องลงเลยครับผม ต้มไปกับเห็ดไปเลยเครื่อง คนหลายบ่ได้ครับคนหลายปลานิลเนื้อมันสิเปื่อยเขาก็ เฮ็ดลงไปก็ต้ม จากนั้นก็สิมาปรุงนะครับ โอ้เห็ดหลายครับ ต้มปลานิลปกติบางทีเขาสิใส่เห็ดเห็ดเฟียงเนาะ ปกติต้มยำเขาจะใส่เห็ดเฟียงเด้ อันนี้เอาเห็ดอันนี้ใส่ เห็ดหอม เนี่ยเห็ดหอมเห็ด น้อย ใส่เครื่อง กะ เครื่องที่ตำใส่ไปเลย นะครับใส่ไปเลยเครื่องที่ตำ นี่ คนให้มันเข้ากันได้แต่ว่าบ่ต้องนี่นะ ไปตักน้ำไปอันนี้ก่อน เขาเอิ้นเขาเอิ้นอิหยังก่อน ล้างครก ผู้เฒ่าเขาเจ้าพาเฮ็ด เสียดายมันติดครก สิตักน้ำไปใส่ครก เพื่อล้างเอามาใส่เสียดายที่มันนี่ พี่น้อง นี่ ยกใส่ได้ล้างครก <coughs> อาจจะเป็นพิธีกรรมของโบราณก็ได้ว่าเออต้อง ต้มยำต้องเฮ็ดล้างครกนะใส่เด้อ เรียบร้อยพี่น้องจากนั้นเดี๋ยวมาเราก็สิมาปรุงโดยน้ำปลา ผงชูรสแล้วก็ใส่หอมเท่านั้นโรยหอมก็แล้วนะครับต้มยำบ่ยากครับเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดกินกินเองแซ่บเอง สูตรไผสูตรมันครับผม ปรุงรสด้วยน้ำปลาผงชูรส แต่ว่าสิใส่ปลาแดกครับเฮ็ดกินบาดแบบบ้านเฮา นี่เริ่มเดือดต่อไปสิใส่หอมใส่เครื่องอีกสุดท้ายนะครับ ปิดไฟ นี่สุดท้าย ของแซ่บมันอยู่หม้องนี้ของหอมอยู่นี่ครับ ถอดปลั๊กเลย นี่ใส่เครื่องครับผมคนบ่ต้องคนหลายเดี๋ยวปลามันสิ เละนะครับผมค่อยๆคน โอ้ สารพัดผักอีหลีพี่น้องอืม นี่หัวปลาเริ่มเปื่อย นี่ ต้มยำปลานิลสารพัดผักบ่คือชาวบ้านเขาอีหลีว่ะ เป็นคนมักผักมักหยังเครื่องหลายคักนี่ โอ้ยอืม อ่ะ ซิมลองดูนะเป็นจั่งใด อืม อืม ปิดไฟแล้วจักหน่อยนะจั่งสิใส่บักนาวเด้อให้มันเปรี้ยวจักหน่อยแต่ว่าเรื่องนัวเรื่องหยังได้แล้วครับ ขาดน้ำมะขามบ่มีน้ำมะขามก็เฮ็ดส่ำนี้แหล้วพี่น้องเนาะ ปกติมันต้องใส่ใบกะเพรานำจักหน่อยเนาะ หรือใส่ใบกัญชานำแต่ว่าก็นัวแล้ว อืม โอเคครับแล้วครับ จั่งใด ใส่น้ำปลาใส่จักหน่อยแล้วครับใส่บักนาวครับปรุงบักนาวเพิ่มเข้าไปออกเปรี้ยวต้มยำต้องมีเปรี้ยวนิดนึงนะครับ แซ่บเลย ก็โรยด้วย อ่าพริก พริกแห้ง พริกแห้งบ่มีก็ เพราะว่ามัน ปกติมันต้องคั่วเนาะมันจั่งสิหอมเนาะ บ่มีเราก็โรยแมงธรรมดานี่เอาเอาไป อืม แถวบ้านก็เอิ้นลูกโดด <laughs> อ่า ไป ที่จริงก็คั่วมันสิหอมเด้อสิร้อยมันสิหอม แต่อุปกรณ์บ่ครบก็เลยเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ถอดปลั๊กแล้วนะครับ ได้ที่แล้วเบิ่งโลดครับ นี่ ต้มยำปลานิล สูตรไผสูตรมัน อ่า เครื่องหอมอากลาก <laughs> สุดยอดครับพี่น้องรสชาติใช้ได้แล้วยังบักนาวลงไปเปรี้ยวจักหน่อยเนี่ยละ คันมีน้ำบักขามก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพอซิมเบิ่งแล้วมันก็นัวแซ่บแต่ว่าใส่บักนาวจักหน่อยก็ เรียบร้อย ก็น้ำบักขามจักหน่อยก็เรียบร้อยแล้วครับ อืม โอเคครับพี่น้องครับ